โขนนี่เป็นศิลปะชั้นสูงของคนไทยนะเล่นอยู่เรื่องเดียวล่ะคือเรื่องรามเกียรติ์เนี่ยนะคะตอนต่างๆมากมายแต่สิ่งที่พระองค์ท่านทรงมองคือคนดูน้อยลงความนิยมหายไปช่างก็จะหายไปหมดเพราะการทำโขนนี่มันเป็นศาสตร์และศิลป์ซึ่งประกอบด้วยช่างมากมาย ก็เลยรับสั่งว่าในเมื่อทรงมีมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพที่มีช่างหลากหลายเพื่อให้คนดูสมัยใหม่นี่ตื่นตาตื่นใจแล้วก็เอาเทคนิคเข้าไปเสริมเปลี่ยนฉากเร็วแต่ยังคงความเป็นจารีตประเพณีของการแสดงโขน ตัวแสดงเนี่ยผ่านการคัดเลือกจากศิลปินแห่งชาติครูผู้เชี่ยวชาญทางด้านนาฏศิลป์ปีแรกๆก็เข้ามาทดสอบ สามสิบสี่สิบ คน ต่อมาเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจนมาปีนี้แปดร้อยสี่สิบห้าคน ที่คัดเลือกอยากจะมาแสดงโขนพระราชทานผู้ชมเนี่ยบอกกันปากต่อปากแล้วก็มาชมกันล้นหลามมากมายนะคะคือเดี๋ยวนี้เด็กๆก็พ่อแม่พาไปดูโขนมากกว่าหนึ่งรอบอีกทำให้โขนนี่เป็นที่ชื่นชอบของทุกคน